เดี๋ยววันนี้จะพูดด้านมืดของสวัสดิการให้ฟังเลยนะคะ บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะคะ <laughs> เดี๋ยววันนี้ป้าจะมาเล่าให้ฟังค่ะนะคะเขาบอกว่าสวัสดิการดีนะคะ แถวยุโรปนะคะ มาดูนะคะ สวัสดิการดีจริงไหม ทุกคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินแบบที่ป้าจะเล่าให้ฟังนะคะ ตลอดชีวิตการทำงานของป้าที่นอร์เวย์นะคะ ป้าจ่ายภาษีไปเท่าไหร่นะคะ 15 ล้าน โอ้เยอะมากนะคะ 15 ล้านบาทกว่าๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เจอกับป้าบ้านนอกอีกแล้ว มื้อนี้นะคะ วันนี้วันหยุดนะคะ ก็ป้าได้มีโอกาสนั่งทบทวนภาษีของร้านค้าเนาะ คือป้ามีร้านขายอาหารไทยนะคะ ป้าจะขายช่วงซัมเมอร์เนาะ นอกเหนือจากที่เราทำงานปกติแล้วนะคะ ก็เลยต้องรีบสรุปนะคะ ส่งภาษีมูลค่าเพิ่มเขาให้กำหนดส่งเดือนมีนานะคะ วันที่ 10 มีนาก็เลยต้องรีบ แล้วก็จริงๆเราต้องจ้างเขาทำจ้างสำนักงานบัญชีทำเนาะ เพราะว่าถ้าผิดถ้าอะไรเนี่ยคือโดนย้อนหลังโดนแบล็คลิสต์หลายหลายกระทงเหมือนกันนะคะ แต่เนี้ยป้าทำเองก็ใช้ความรู้มาจากไทยนะคะ <laughs> ก็จะหนักหน่อยหนักหน่อยเรื่องภาษาแล้วก็พยายามเอาเนาะก็ทบทวนหลายๆรอบเอาค่ะ ก็ที่ผ่านๆมาก็ยังไม่มีผิดพลาดก็โอเคนะ <laughs> ก็เลยค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็เลยมีไอเดียค่ะ อยากจะมาเล่าเรื่องภาษีของที่นี่ให้ฟังเนาะภาษีกับสวัสดิการนะคะว่าเราจ่ายภาษีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็สวัสดิการที่เราจะได้รับเนี่ยมันคุ้มกันไหมเนาะมันเดี๋ยววันนี้จะพูดด้านมืดของสวัสดิการให้ฟังเลยนะคะ บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะคะ <laughs> เดี๋ยววันนี้ป้าจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ก็เรามาดูเรื่อง VAT ก่อนนะคะ VAT ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มเนาะที่เราจ่ายเวลาเราไปซื้อของอะค่ะ เราถูกบังคับจ่ายว่างั้นเถอะ ที่นี่เนี่ยจะมี 15% กับ 25% 15% เนี่ยเราจะจ่ายถ้ากรณีเราซื้อที่เป็นของกินทั้งหลายแหล่นะคะ ของบริโภคนะคะส่วนอีก 25% เราจะจ่ายกรณีที่เราซื้อของที่ไม่ใช่ของกินนะคะเช่นส่วนภาษีบุคคลทั่วไปนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 2 แบบเหมือนกันแบบตารางกับแบบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ถ้าแบบตารางก็มีน้อยจ่ายน้อย มีมากจ่ายมากนะคะ ส่วนเปอร์เซ็นต์ก็หักตั้งแต่บาทตั้งแต่โคนแรกที่เราได้รับเลยนะคะ ก็อย่างป้าก็ถูกหักเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันค่ะหัก 31% นะคะ จากเงินเดือนของเรานะคะ ก็ 31% เนี่ยอย่างป้าได้มาแล้ว อันนี้ป้าได้ตั้งแต่ตอนปลายปีแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าป้าเพิ่งไปปริ้นออกมานะคะ ป้าจะเสียทั้งหมด 31% นะคะ 31% ในทุกๆรายรับที่เราได้นะคะก็จะมี เดี๋ยวป้าอ่านให้ฟังนะคะจากใบนี้นะคะ ก็จะเป็นรายได้หลักนะคะป้าก็จะเสีย 31% เหมือนกันจากรายได้หลักนะคะรายได้หลักก็คือเงินเดือนอ่ะเนาะเงินเดือนที่เราทำงานทุกๆเดือนนะคะ แหล่งที่2ก็คือ รายได้รองนะคะกรณีที่เราทำงาน2ที่นะคะอย่างป้าก็ มีร้านขายอาหารไทยเนาะเป็นรายได้รอง ก็ป้าจะถูกหักนี่ค่ะ ปีละ 56,000 อันนี้เขาให้เราจ่ายล่วงหน้าก่อนนะคะ เขาให้เราจ่ายล่วงหน้าก่อน 56,000 นะคะ ก็ ข้อที่3นะคะเขาก็จะถูกเราก็จะถูกหัก 31% กรณีเราได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลนะคะเงินช่วยเหลือก็อย่างเช่น เงินลาป่วยค่ะที่เราสมมุติเราลาป่วย นายจ้างก็จะจ่ายเงินเดือนให้เราเหมือนกันนะคะกรณีเราลาป่วย ก็จะถูกหักเหมือนกันค่ะ ถูกหักภาษีไป 31% เหมือนกันนะคะจากเงินลาป่วยนะคะ หรือเงินสวัสดิการถ้าเกิดว่าใครมีลูกได้เงินสวัสดิการ ได้เงินค่าเลี้ยงดูบุตรนะคะก็จะถูกหักเหมือนกันอันนี้ค่ะ 30% นะคะ ข้อที่4ก็จะเป็น ผู้ป่วยถาวรก็คือไม่สามารถไปทำงานได้อย่างลุงนะคะลุงแกก็ได้เป็นผู้ป่วยถาวรเหมือนกันเพราะว่าแกมีปัญหาเรื่องเข่า แล้วแกเป็น ซีแมนค่ะทำงานบนเรือคือถ้ามีปัญหาเรื่องเข่าขึ้นบันไดขึ้นอะไรไม่ได้ประจำตัวเขาก็จะทำหนังสือให้เป็นผู้ป่วยถาวรนะคะก็เลยลุงก็เลยไม่ได้ไปทำงานค่ะแต่ก็ไม่ถึงเป็นคนพิการนะคะก็ยังไปไหนมาไหนได้สะดวกแต่ว่า แกทำงานบนเรือไม่ได้เพราะว่าปวดเข่านะคะก็เลยได้เป็นคนตกงานถาวรนะคะก็จะเสียแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าลุงเนี่ยจ่าย 45% นะคะไม่ใช่ 31% เหมือนป้านะคะ ก็ ส่วนที่5ก็จะเป็นรายได้จากแหล่งอื่นๆนะคะถ้ามีรายได้จาก4ข้อที่กล่าวมาเนี่ยนอกเหนือจาก4ข้อที่กล่าวมาเนี่ยก็จะถ้าได้มาอีกจากแหล่งอื่นๆก็จะเสียอีกนะคะอีก 31% นะคะไม่ใช่น้อยๆ <laughs> นะคะ 31% ทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวป้าจะคำนวณนะคะว่าตลอดชีวิตการทำงานของป้าที่นอร์เวย์นะคะป้าจ่ายภาษีไปเท่าไหร่นะคะเพื่อที่เราจะได้เปรียบเทียบกับสวัสดิการที่เราได้รับนะคะว่ามันจะคุ้มกันไหมเนาะ ก็อย่างป้านะคะป้าคิด ป้ามีเงินเดือนประมาณ 30,000 โครนนะคะต่อเดือนอันนี้ ป้าพูด คำว่าประมาณเนื่องจากว่าที่นี่เขาจ่ายเงินเดือนเป็นรายชั่วโมงเนาะป้าก็จะได้ประมาณ 30,000 ถึง 35,000 นะคะต่อเดือน เดือนไหนที่มีรายชั่วโมงทำงานเยอะนะคะ มีเดือนไหนที่มี 31 วันเราก็มีชั่วโมงการทำงาน เยอะนะคะ เดือนไหนอย่างเดือนกุมภาอย่างเงี้ย มีแค่ 28 วันชั่วโมงการทำงานเราก็จะได้น้อยนะคะ รายได้ถัวเฉลี่ยออกมาก็จะประมาณ 30,000 ถึง 35,000 เนาะป้าคิดกลมๆว่า 30,000 แล้วกันเนาะก็ 30,000 คิดเป็น 31% ก็ 9,300 เนาะ 9,300 ก็คิด ปีหนึ่งเป็นคูณ 12 เดือนนะคะ ก็จะเสีย ปีหนึ่งทั้งหมด 111,600 โครนนะคะ แล้วก็บวกกับ ร้านค้าคือร้านอาหารไทย ที่ป้าจะต้องจ่ายล่วงหน้าอีกปีละ 56,000 รวมเบ็ดเสร็จก็จะเป็นปีละ 167,600 โครนนะคะ ถ้าเกิดว่าคูณระยะเวลา ชีวิตการทำงานของป้าทั้งหมดในนอร์เวย์นะคะ สมมติป้าเริ่ม ตอนป้าอายุ 40 เนาะที่นี่เขาจะเกษียณอายุตอนอายุ 67 ก็เท่ากับว่าป้าทำงานที่นี่ 27 ปีนะคะ ก็คูณ 27 ปีขึ้นไป ก็คูณ 27 นะคะ ก็จะ อันนี้ไม่นับกรณีที่ภาษีเนี่ยมันจะสูงขึ้นทุกๆ ปี อันนี้เราไม่นับนะ เอาคิดแค่ปัจจุบันนะคะ ก็ 27 ปีก็เท่ากับ 4,525,200 โครนนะคะ เยอะอยู่นะ ตลอดอายุการทำงานก็ 4 ล้าน 5นะคะ คูณถ้าเกิดว่าคิดเป็นเงินไทยนะคะ ปัจจุบันเรทการแลกเปลี่ยนอัตราการแลกเปลี่ยนก็3บาท50ก็ 15 ล้าน โอ้เยอะมากนะคะ 15 ล้านบาทกว่าๆก็ทีนี้มาดูสวัสดิการที่เราจะได้รับนะคะ เขาบอกว่าสวัสดิการดีนะคะ แถวยุโรปนะคะ มาดูนะคะ สวัสดิการดีจริงไหม ทุกคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินแบบที่ป้าจะเล่าให้ฟังนะคะ มาดู ด้านสวัสดิการด้านการรักษานะคะสวัสดิการรักษาบางคนอาจจะได้ยินมาว่าอุ้ยรักษาก็ฟรีอะไรก็ฟรีอยู่ที่เมืองนอกนะคะ อยู่ที่ยุโรป สวัสดิการดีรักษาฟรีนะคะ มาฟังก่อนค่ะ ทุกครั้งที่ป้าไปหาหมอป้าต้องจ่ายค่าหมอนะคะ อย่างน้อย 115 โครนนะคะ 115 โครนต่อครั้งต่อหนึ่งครั้งการรักษานะคะ สมมุติว่า ป้าไปหาหมอด้วย หนึ่งอาการนะคะ ป้าจ่าย 115 โครนนะคะ แต่ว่าถ้าป้ามีปวดหัว ปวดท้อง ปวดฟัน คิดคูณ 3 นะคะ คืออาจจะไม่คูณ 3 แบบ 115% คูณ 3 แต่มันต้องมากกว่า 115 นะคะ หมอจะบวกทุกๆ 1 การให้คำปรึกษานะคะ จะบวกขึ้นไป ไม่ใช่แค่ 115 คนนะ นอกเหนือจากนั้นถ้าเราตรวจฉี่ตรวจเลือด คือจ่ายค่าห้องแลบอะค่ะเราต้องจ่ายบวกค่าห้องแลบนะคะจ่ายค่าห้องแลบอีกต่างหากนะคะก็ค่ายาไม่ได้ฟรีนะคะอย่างที่ไทยค่ะไปหาหมอนะคะสวัสดิการไม่ได้จ่ายสักบาทค่าหมอก็ไม่ได้จ่ายนะคะแถมได้ยามาอีกนะคะเป็นถุงเลย <laughs> ฟรีนะคะไม่ได้จ่ายสักบาทประกันสังคมที่ไทยโคตรดีเลย อยู่ที่นี่นะคะยาต้องจ่ายนะคะหมอแค่ออกไปสั่งนะคะออกไปสั่งยาเราต้องเดินไปซื้อเองที่ร้านขายยานะไม่ได้หมอไม่ได้จ่ายยาให้เราตอนนั้นเลยนะปวดหัวจะตายเนี่ยต้องเดินไปซื้อยากินเองนะไม่ได้ไปซื้อยาไม่มียากินนะหมอไม่ให้นะ <laughs> นะคะก็ดูเอาแล้วก็อย่างช่วงนี้สวัสดิการอีกข้อต่อมาก็คือการช่วยเงินช่วยเหลือต่างๆเนาะอย่างเช่นช่วงนี้ช่วงโควิดนะบางคน ถูกเลิกจ้างเนาะบางคนได้เงินมาก็จริงค่ะแต่จะเป็นเงินที่ เขาให้มาใช้ก่อนนะคะคือมันจะเป็น forskudd นะคะภาษาที่นี่นะคะก็คือเงินยืมมาใช้นะคะพอเรากลับไปทำงานเหมือนเดิมเราต้องทยอยจ่ายเขานะคะ อาจจะไม่ได้จ่ายก้อนเดียวนะคะสมมติรัฐบาลให้มา 30,000 เราอาจจะไม่ได้ต้องจ่ายตูมเดียว 30,000 แต่ว่าทุกๆเดือนที่ได้เงินมาเราต้องจ่ายกลับ สวัสดิการข้อต่อไปก็คือที่นี่แก่ตัวไปนะคะมีบ้านพักคนชรามีเงินเกษียณนะคะ มีเงินเกษียณก็จริงแต่ว่าเงินเกษียณเราก็ต้องจ่ายภาษีด้วยนะคะ ก็คืออย่างที่ป้าบอกนะข้อ5เนาะเงินภาษีข้อ5ที่ว่าเป็นเงินรายได้รับรายได้อื่นๆเนาะก็คือ เหมือนกันค่ะเงินเกษียณก็ต้องจ่ายภาษีเหมือนกัน ก็สำหรับสวัสดิการบ้านพักคนชรานะคะถ้าสมมติว่าอย่างป้าเนี่ยไม่มีลูกนะคะ แก่ตัวไปป้าไปอยู่บ้านพักคนชรา เขาจะหักเงินเกษียณป้า 80% นะคะถ้าป้าได้เงินเกษียณขั้นต่ำเนาะขั้นต่ำก็จะประมาณ 20,000 30,000 โครนต่อปีต่อเดือนนะคะ ก็จะถูกหัก 80% ก็จะเหลือให้เราประมาณ 4,000 5,000 ไว้ใช้ ไว้ซื้อเสื้อผ้านะคะเพราะว่าเขาถือว่าเราแก่แล้วเราไม่มีอะไรจะต้องใช้น่าสงสารไหม <laughs> นะคะก็เอาแค่แบบว่าให้ใช้จ่ายเพื่อความบันเทิงนะคะอาจจะไป ดื่มกาแฟไปสังสรรค์กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ 80% นี้ก็คือขั้นต่ำนะคะแต่ว่าถ้ากรณีคนที่ทำงานเงินเดือนเยอะๆรายได้เยอะๆเขา ก็จะได้เงินเกษียณแบบระดับขั้นสูงนะคะเขาก็จะถูกหักมากกว่า 80% เหมือนกันนะคะก็คือเหลือไว้ให้ใช้อะแค่ 4-5,000 เหมือนกันนะคะก็นั่นนะคะคิดดูว่ามันแฟร์กันไหมนะคะกับ เราทำงานตลอดอาชีพการทำงานของป้าเนี่ยป้าทำแค่27ปีนะสมมติ ขนาดป้าเริ่มตั้งแต่อายุ40นะคะที่ป้าคำนวณให้ เขาหักป้า 4,500,000 โครนนะคะคือถ้าเราเก็บทุกๆเดือนแล้วเราเอาเงิน 4,500,000 โครน ตอนเราเกษียณเนี่ยไว้ใช้เองเนี่ยโอ้โห มันก็เยอะอยู่นะ ยิ่งไปอยู่ไทยเนาะตีเป็นเงินไทยอ่ะ15 ล้านกว่าโอ้ป้าว่าคุ้มเนาะ <laughs> ก็คิดดูเองค่ะว่าสิ่งที่คุณได้ยินมานะคะว่า มาทำงานยุโรปมาทำงานอเมริกามันคุ้มแต่อเมริกาป้าไม่รู้นะคะ ใครที่รู้ก็มาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ อย่างที่ยุโรปเนี่ยส่วนมากจะเป็นระบบคล้ายๆกันนะคะ ก็คือประมาณนี้ประมาณที่ป้าเล่าให้ฟังนะคะ ที่ก็จะสาหัสหน่อยนะคะ ก็ไม่มีฟรีค่ะ ไม่มีฟรีนะคะ หักไปเยอะแล้วก็สิ่งที่ได้ ในความคิดของป้าป้าว่ามันไม่คุ้มป้าว่ามันไม่ค่อยแฟร์มันเป็นระบบคล้ายๆกับคอมมิวนิสต์เนาะบังคับให้เราต้องจ่ายนะคะ แต่ระบบอย่างเงี้ยมันก็ส่งเสริมให้คนขี้เกียจได้เหมือนกันนะคะ คนนอร์เวย์บางคนนะคะ ตลอดอายุการทำงานของเขาไม่ได้ทำงานเลยค่ะ ไปหาหมอแล้วก็โอ๊ย ป่วยโอ๊ยโอ๊ยอย่างนั้นอย่างนี้ทำงานไม่ได้นะคะ หมอก็จะให้ แทงใบมาว่าเป็นผู้ป่วยถาวรนะคะ ก็จะได้รับสวัสดิการจากรัฐบาลได้เงินเดือนได้อะไรปกตินะคะ แต่ว่าตลอดอายุการทำงานของเขามาไม่เคยทำงานเลยก็มีค่ะ ก็ ระบบอย่างนี้ก็ทำให้ประชาชนของเขากลายเป็นคนหัวหมอเหมือนกันนะคะ ก็ ค่ะนั่นแหละคือสิ่งที่ป้าอยากนำเสนอวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามป้านะคะ นี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ